ไบเบิลคาเฟ่วันนี้เสนอตอน ปรับปรุงเพื่อให้เป็นหนึ่งในพระเจ้า พอยไปวัดวันนี้ลูกอย่าลืมแก้บาปด้วยนะ
เอ เหมือนพอยก็เพิ่งจะแก้บาปไปเองนะครับแม่
ก็วันนี้สมโภชพระตรีเอกภาพเชียวนะ แม่ว่าพอยควรจะต้องไปแก้บาป เพื่อเตรียมตัวรับศีลอย่างดีไงลูก
แต่วันอาทิตย์น่ะ คนต่อแถวแก้บาปกันเยอะตลอดเลยนะครับแม่ ไว้แก้ครั้งหน้าก็ได้มั้งครับ พอยเองก็ออกจะเป็นเด็กดี ใช่ไหมครับ ย่าแย้ม
เออ พ่อยนะเป็นเด็กดี แต่คนเรามันก็มีทำผิดเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ตั้งใจและเผลอลืมไปแล้วบ้าง เราถึงควรจะต้องไปแก้บาปอยู่บ่อยๆไงลูก
แค่แก้บาปพอยก็เป็นเด็กดีแล้วใช่ไหมครับคุณย่า
ไม่ใช่หรอกนะ มันต้องออกมาเป็นการกระทำด้วย เราจึงต้องคอยปรับปรุงตนให้ดีขึ้น นี่พลอยดูสิ ในพระวาจาวันนี้ของนักบุญเปาโล ก็ได้เน้นย้ำถึงเรื่องนี้ว่า จงปรับปรุงตนให้ดีพร้อม ต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และดำเนินชีวิตอย่างสันติกับผู้อื่น
อย่างแม่คงไม่มีอะไรต้องปรับปรุงแล้วมั้งคะ พอยเอายายเป็นแบบอย่างไว้นะลูก
เอ็งก็ว่าไปนางพิมพ์ ไม่มีใครดีไปทั้งหมดหรอก ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ก็ต้องปรับปรุงพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ และที่ยายจะสอนน้องพลอย ก็เพื่อให้พลอยรู้จักสร้างความสนิทสัมพันธ์ เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและผู้อื่น
เฮ้ แล้วพลอยต้องปรับปรุงยังไงเหรอครับย่าแย้ม
นางพลอยก็ลองมองไปที่ข้างทาง เห็นที่เขากำลังสร้างถนนนั่นไหม
เห็นครับคุณย่า
ยายจะเปรียบเทียบแบบง่ายๆให้เราเห็นภาพนะ ว่าถ้าเขาจะสร้างถนน ก็ต้องมีการตัดต้นไม้ ขุดดินเพื่อเตรียมเคลียร์พื้นที่ก่อนจะทำถนน เช่นเดียวกัน การที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า จำเป็นจะต้องตัดสละบางสิ่ง ละทิ้งบางอย่างที่ไม่ดี หรือที่ขัดขวางการสร้างความสัมพันธ์นี้ออกไป เข้าใจบ้างไหมเจ้าน้องพลอย
เข้าใจอยู่ครับคุณย่า แต่พลอยเองก็แอบมีงงๆอยู่นิดๆนะครับ
นี่เดี๋ยวแม่จะยกตัวอย่างจากลูกเลยก็แล้วกันนะพอย ก็อย่างเช่น เวลาคุณแม่ปลุกตอนเช้าๆพอยก็ไม่อยากตื่น เห็นของเล่นก็อยากได้ ร้องไห้ให้แม่ซื้อให้ แบบนี้ล่ะ ต้องปรับปรุง ตัดสละตัดใจ ชัดเจนไหมจ๊ะลูกชาย
โอ้ เข้าใจกระจ่างเลยครับคุณแม่ ที่ยกมามีแต่เรื่องพอยทั้งนั้น